สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เราก็ได้มาเรียนรู้วิธีการใส่ข้อความแล้วก็วิธีการใส่รูปภาพประจำตัวนะครับผมเป็นการใส่รูปภาพปกช่องนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการใส่เอฟเฟกต์แล้วก็วิธีการใส่ ทรานซิชั่น การเปลี่ยนฉากของวิดีโอนะครับผมด้วยโปรแกรม VEGAS Pro สิบเจ็ด นะครับผม อันดับแรกเลยนะครับให้เราไปดาวน์โหลดเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์มานะครับผม เสียงเอฟเฟกต์ผมจะแปะเป็นลิงก์ให้ใต้คลิปวิดีโอที่ผมสอนนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ใช้วันนี้จะเป็นตัวนี้นะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ FX ใช้บ่อยๆนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะผม Copy ไฟล์ตัวนี้เอาไปไว้ที่ไฟล์งานของเรานะครับผมที่เราเคยทำการแบ่งไฟล์ไว้นะครับที่เราทำการจัดแจงไฟล์ไว้นะครับผมจะวางโฟลเดอร์เป็นการเตรียมไฟล์นะครับผมเป็นไฟล์นี้นะครับที่เราจะใช้วันนี้นะครับเป็นตัวเอฟเฟกต์อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ transition นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่การเปลี่ยนฉากของ transition นะครับผมของตัววิดีโอนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาที่หัวข้อ transition นะครับผมส่วนนี้นะครับผม มาที่เมนูคำว่า transition นะครับ แล้วก็เราจะใส่เอฟเฟกต์วิดีโอลงไปนะครับทีนี้การเปลี่ยนฉากนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้เราเลือกนะผมเราจะให้มันวิดีโอของเราเปลี่ยนมาประมาณไหน สาม ดี ไหมเปลี่ยนไปนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับอันดับแรกเลยผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับมันจะฟึบเข้ามานะครับตัวนี้นะมันจะมีมิตินิดนึง แบบซูมนะครับผมตัวนี้นะวิธีการใส่ตัว transition นะครับการเปลี่ยนฉากวิดีโอนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับจับลากลงมาใส่นะครับผม เลือกตรงนี้นะครับอันไหนก็ได้นะที่เราต้องการ จับลากลงมาใส่นะครับ วิธีการใส่นะครับมันจะขึ้นเป็นกรอบแบบนี้นะครับนี่กรอบแบบนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับนี่ครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ถูกที่ของมันนะครับมันก็จะวางปื้อลงไปนะครับก็จะขึ้นเด้งขึ้นมาว่า video event effect นะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เราสามารถปรับค่าค่าเวลาของมันได้นะครับผมตรงนี้นะเราสามารถปรับค่าเวลาของมันได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองกด play ดูนะครับกดเล่นดูนะครับที่เราใส่เอฟเฟกต์ลงไปเมื่อกี้นะครับ ใส่ transition ลงไปเมื่อกี้นะครับ ฟึบ อ่ามันเห็นไม่ชัดเดี๋ยวถ้าใส่ลงตัวนี้ลงไปนะครับเนี่ยใส่ลงไปสิ ใส่ลงไปใหม่นะครับ ใส่ตรงกรอบนี้นะครับนี่ครับ เราจะเห็นนะครับผมถ้าเราใส่ลงไปปุ๊บนี่เราจะเห็นเป็นกล่องตัวเล็กๆแบบนี้นะครับเป็น ตอนนี้เราได้ใส่ transition ลงไปเรียบร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดขึ้นมาดูนะครับเดี๋ยวลองกดเล่นดู ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นมันอาจจะดีเลย์นิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามัน ตรง preview ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวนะผม preview ให้ดูใหม่ ตรงนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ ครับผมสวัสดีครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เมื่อกี้นะครับผม อันนี้เป็นการใส่ ทรานซิชั่น ใส่เอฟเฟกต์นะครับผม การเปลี่ยนฉากวิดีโอนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่เราสามารถปรับค่า preview ของมันนะครับ ถ้ามันดูมันกระตุกกระตุกนะครับผม สามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ ว่าเราจะได้ตัวไหน ทีนี้ผมจะใส่ตรงที่เป็นข้อความเข้ามานะครับ ใส่กันเนาะ อันนี้ผมใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ฟึบใส่ลงไปนะครับ เมื่อเราใส่ลงไปนะครับ มันก็จะเด้งตรงวิดีโอ Event Effect ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการใส่ ทรานซิชั่น นะครับผม ซูมลงไปนะครับ เราจะเห็นเห็นไหมครับ เห็นเป็นกรอบอันนี้นะครับ เห็นเป็นกรอบตัวนี้เล็กๆ อันนี้คือใส่เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สามารถปรับค่าตรงนี้ได้ แต่ว่าส่วนมากผมจะไม่ปรับนะครับ ใส่ลงไปก็ปิดออกลงไปนะครับ ปิดไปเลยนะครับ เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะกดเล่นดู
ผมโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดี
ฟึบ นี่นะครับ มันก็จะค่อยๆกระพริบขึ้นแบบนี้นะครับผม
ผมโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดี
นี่ไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นการใส่เอฟเฟกต์ ทรานซิชั่น นะครับผม เพื่อเป็นการแบบว่าใส่ลูกเล่นให้มันดูแปลกตานิดนึงนะครับผม นี่เราสามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นส่วนคำว่า ทรานซิชั่น นะครับผม ทีนี้นะครับผม วิธีการใส่เอฟเฟกต์ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราใส่เอฟเฟกต์ลงไปนะครับ ทีนี้ เอฟเฟกต์ของเรานะผมที่เราเตรียมไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับ ให้มาที่ Project Media นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคำว่า Import Media ตัวนี้นะครับ Import Media นะครับ เลือกตรง Effect นะครับ Effect ตัวนี้นะครับ Effect ที่ใช้บ่อยๆนะครับผม sound Effect สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ ผมจะเลือกมาสักเสียงหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมผมขออนุญาต play ดูก่อนนะครับผม play ฟังก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับผม เป็นเสียงก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับผม อ่า ลอง play ดูใหม่ โอเคนะครับผม นี่ก็จะได้เอฟเฟกต์ลงไปนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะปิดก่อน อ่า ทีนี้นะครับก็ให้เลือกตรงโฟลเดอร์เอฟเฟกต์เข้ามานะครับผม เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อยู่ไหนนะ เอฟเฟกต์ใช้บ่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเลือกลงทุกตัวเลยนะครับผม เลือกไฟล์หนึ่งแล้วก็กด Ctrl A นะครับผม ครอบทั้งหมดนะครับผม แล้วก็กด Open ลงไปนะครับผมนี่ครับ ก็จะได้เป็นไฟล์เอฟเฟกต์ อ่า ตอนนี้ครับเป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ทีนี้วิธีการใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับผม หา track ตรงนี้นะครับผม track วิดีโอนะครับ insert track แทรก track เสียงขึ้นมานะครับผม insert track เสียงเข้ามาใหม่นะครับผม อันนี้มันไม่มีที่ให้เราใส่เลยนะครับผม ผมขออนุญาตนะครับ insert แทรก track เสียงเข้ามานะครับ เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ให้คลิกที่ track ว่างๆนะครับผม แล้วก็เลือกคำว่า insert audio track ตัวนี้นะครับผม เลือก insert audio track นะครับผม หรือว่ากด Control บวกตัว Q นะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้เป็น track ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็น track ว่างๆนะครับ เป็น track เสียงนะครับ เราจะใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปที่ track นี้นะครับผม อ่า สักครู่นะครับผม เดี๋ยวผมหาที่ที่ใส่ก่อนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีนะครับผมจากช่อง
ผมจะใส่เอฟเฟกต์ลงไปตรงนี้นะครับผมเนี่ยครับวิธีการใส่ก็ใส่เหมือนกับข้อความเลยนะครับผมก็เลือกที่ไฟล์เสียงที่เราต้องการอยากได้นะครับผมแล้วก็เราก็จับลากลงมาเลยนะครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดี
นี่นะครับก็จะได้เป็นเอฟเฟกต์ใส่ได้ประมาณนี้นะครับเราสามารถใส่ transition นะครับใส่เอฟเฟกต์ก็จะมีวิธีการใส่ประมาณนี้นะครับผมนะผมจะเลือกอีกไฟล์หนึ่งนะครับ
จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม Sony VEGAS Pro สิบเจ็ด นะครับผมเป็น
ใส่ลงไปนะครับอันนี้จับจับมั่วๆนะครับจับวางมั่วๆเฉยๆนะครับผมก็ใครที่ ทำเป็นแล้วก็สามารถตัดต่อนะครับตกแต่งได้เลยนะครับผมจะได้เป็นเอฟเฟกต์ประมาณไหน
ดาวน์โหลดโปรแกรม Sony VEGAS Pro สิบ
อ่านี่เป็นการใส่เอฟเฟกต์เบื้องต้นนะครับผมก็จะมีวิธีการใส่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอจบวิธีการสอนการเปลี่ยนอ่า transition นะครับผมการเปลี่ยนฉากวิดีโอนะครับการใส่วิดีโอนะครับใส่ transition effect แล้วก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะมีวิธีการทำประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเราจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบวิธีการสอนการเปลี่ยน transition แล้วก็การใส่เสียงเอฟเฟกต์ไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ